สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการใครใครก็เข้าครัวค่ะ แล้วก็เชฟนกวันนี้เรานำเสนออาหารสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งอีกครั้งนะคะ ทำไมต้องเป็นอาหารผู้ป่วยโรคมะเร็งคะ ปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคอันดับสองนะคะรองจากผู้ป่วยโรคหัวใจในประเทศไทย แม้ว่าเราจะมีความอุดมสมบูรณ์ทางอาหาร แล้วก็มีทางเลือกมากมายกับอาหารในประเทศเราเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันน่าแปลกนะคะว่าเรามีผู้ป่วยโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญที่ท่านอยากจะให้ท่านคิดถึงก็คือเรื่องของอาหารค่ะ เอาละค่ะ ในเมื่อเป็นมะเร็งไปแล้วไม่เป็นไร ก็ยังรักษาได้นะคะ ลองมาดูอาหารที่สำหรับเหมาะกับคนที่เป็นมะเร็งกันนะคะ วันนี้เชฟขอนำเสนอค่ะ สลัดผักสุกสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกัน ค่ะ เรามาดูส่วนผสมสำหรับอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ในในหัวข้อสลัดผักสุกนะคะ มาดูที่ส่วนผสมของผักก่อนค่ะ ผักเนี่ยท่านเลือกตามใจชอบของท่านนะคะ ที่เป็นผักที่เมื่อเอามาลวกสุกแล้วท่านรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ แต่วันนี้เชฟขอเลือกเป็นถั่วลันเตาค่ะ ถั่วแดง ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ แครอทนะคะกะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปวยเล้งนะคะ หรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่าผักโขมค่ะ แล้วก็มาดูส่วนของน้ำสลัดกันนะคะ จริงๆคำว่าน้ำสลัดเนี่ยท่านสามารถเลือกที่จะให้มันเป็นได้ในหลายรูปแบบ อาจจะเป็นน้ำสลัดน้ำข้นที่ทำจากไข่ หรือน้ำน้ำใสที่ทำจากน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลแล้วก็น้ำมันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเชฟเลือกที่จะทำน้ำสลัดในในรูปแบบของตะวันออกนิดนึง คือเป็นน้ำสลัดที่ทำจากตัว ตัวซอสเทริยากินะคะ ค่ะมาดูส่วนผสมของน้ำสลัดนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชู เอาแบบหมักนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยอย่าทานน้ำส้มสายชูแบบกลั่นนะคะ แบบหมักเนี่ยซึ่งจะดีต่อระบบย่อยอาหาร อันนี้เป็นซอสเทริยากิค่ะ ตัวนี้เป็นวาซาบิสดนะคะ วาซาบิเนี่ยถ้าเกิดคุณไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันจะมีหลายแบบ แบบที่เป็นผงเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของแป้ง แล้วก็ตัวผงวาซาบิก็ไม่ใช่วาซาบิแท้นะคะ มันจะเป็นหัวพืชชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติเผ็ดคล้ายวาซาบิ ตัวนั้นถูก แต่ว่าคุณสมบัติทางยาตัววาซาบิสดดีกว่านะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันงา แล้วก็งาขาวคั่วจนหอมค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีการทำสลัดผักสุกกันนะคะ เริ่มแรกค่ะ เราต้มน้ำเปล่านะคะ ในหม้อเนี่ย ปริมาณเยอะหน่อยก็ได้ค่ะ เอาให้เดือดพล่านเลยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับค่ะ ทุกครั้งที่จะลวกผักนะคะ น้ำต้องเดือดค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ เพื่อรักษาความสดความเขียวของผักไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ อันนี้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ นิดหน่อย เพราะนอกจากจะทำให้ผักเนี่ยมันรักษาความเขียว แล้วก็มันจะทำให้ตัวตัวผักเองมีรสชาติเพิ่มขึ้นอีกค่ะ เชฟขอเริ่มจากตัวลวกปวยเล้งอะนะคะ หรือว่าสปินัชก่อนนะคะ ไอ้ตัวนี้มันใช้เวลาไม่นานค่ะในการลวก ก็คุณผู้ชมเอาเขาขึ้นได้เลยค่ะ ที่ถ้าเราอยากจะให้ตัวผักของเราที่ลวกแล้วเนี่ยเขากรอบนะคะคุณหลังจากที่คุณสะเด็ดในสะเด็ดน้ำร้อนเนี่ยก็เอารีบรีบเอาเขาลงแช่ในน้ำที่มีน้ำแข็งอยู่ หรือว่าเป็นน้ำเย็นจากตู้เย็นก็ได้ค่ะนะคะหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราเอาผักที่เหลือลวกรวมกันค่ะ ที่ตัดสินใจแยกผักโขมออกมานะคะ ลวกต่างหากเพราะว่าเนื่องจากผักโขมเนี่ยมันสุกเร็ว ถ้าไปต้มน้ำนานๆเดี๋ยวเขาจะเละอะค่ะค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปลวกด้วยกันเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะใช้ระยะเวลาในการสุกเนี่ยพร้อมๆกัน แล้วก็พวกถั่วหรือว่าพวกข้าวโพดเนี่ยมันเขาสุกมาแล้ว เราแค่เอาเขาไปลวกอีกทีนึงเพื่อความสบายใจค่ะ ตอนนี้ผักก็สุกแล้วนะคะ เราก็สะเด็ดน้ำร้อนออก เดี๋ยวเขาไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบทานผักที่มีรสเย็นหน่อย ผักสลัดก็พอหลังจากที่เขาคลายร้อนแล้วเนี่ย เราก็เอาเข้าตู้เย็น แล้วเดี๋ยวไปดูกรรมวิธีการทำน้ำสลัดกันค่ะคุณผู้ชมคะ เรามาทำน้ำสลัดสำหรับผู้ป่วยกันนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราเริ่มจากซอสเทอริยากิก่อนนะคะ ใส่ลงในอ่างผสมค่ะ ตัวซอสเนี่ยถ้าคุณผู้ชมถามว่ามันมันคืออะไร คือมันมีซอสเทริยากิสำเร็จรูปขายเป็นขวดๆอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เลือกเอาแบรนด์ที่คุณผู้ชมชอบนะคะ คือมันทำจากตัวซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นซีอิ๊วที่เกิดจากการหมักถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วดำนะคะ แล้วก็เขาก็ผสมเครื่องเทศลงไป แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีน้ำตาล เขาเรียกว่าเป็นน้ำตาลที่มันมีความข้นเหนียวอะค่ะ แล้วก็ตัวขิง ซึ่งเป็นเป็นกลิ่นที่เด่นมากเลยในซอสเทริยากินะคะ ตัวนั้นจะช่วยชูรสหลายๆอย่างเลยทีเดียว นอกจากนั้นเราก็ตามด้วย ใส่วาซาบิสดตามลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คือวาซาบิสดเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนอกจากจะให้รสเผ็ดร้อนหน่อยๆนะคะ ตัวเขาเองยังมีคุณสมบัติที่ดีในการฆ่าเชื้อนะคะ ก็สังเกตว่าคนญี่ปุ่นเวลาจะทานปลาดิบเนี่ยทำไมถึงต้องทานวาซาบิด้วย ไม่ใช่ทำให้ตัวปลาเนี่ยอร่อยอย่างเดียว มันยังช่วยฆ่าเชื้อปลาที่ที่เป็นปลาดิบไปด้วยนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำส้มสายชูหมักค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันงานะคะ ค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีตะกร้อมือที่บ้านใช้เป็นส้อมก็ได้นะคะ แต่อาจจะต้องออกแรงเยอะนิดนึง อันนี้เราใส่น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ตามด้วยงาขาวคั่วค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ จากนี้ก็เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ได้น้ำสลัด เดี๋ยวเราเอามาจัดจานรวมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาทำสลัดผักสุกนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งกันต่อค่ะ เมื่อกี้เราตีน้ำสลัดเสร็จนะคะ แล้วก็น้ำสลัดที่เราผสมเสร็จแล้วเนี่ย มาผสมรวมกับผักสุกที่คุณลวกไว้นะคะ ใส่ตามปริมาณที่คุณชอบใจนะคะ ถ้าถ้าคุณไม่ทานจืดเนี่ยก็ใส่น้อยหน่อยเออคุณเป็นคนทานจืดขอโทษค่ะ ใส่น้อยหน่อยนะคะ แล้วก็ทำไมเชฟถึงตัดสินใจจะใช้ผักสุกในการทำสลัดให้ผู้ป่วยโรคมะเร็ง คือถ้าเกิดบางท่านเนี่ยอาจจะมีผู้ที่บ้านมีผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้อยู่ ก็จะพบว่าการที่เขาจะย่อยผักสดเนี่ย ผู้ป่วยจะมีปัญหามาก เพราะว่าระบบระบบในการย่อยของเขาจะปั่นป่วน หรือว่าบางท่านอาจจะต้องมีการตัดลำไส้ไปเลยทีเดียวนะคะ การทานผักสุกเนี่ย ก็จะได้วิตามินชดเชยผักสดไป แล้วก็ทานปริมาณเยอะหน่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็คลุกผักเสร็จแล้วนะคะ เราเลือกตักใส่จานค่ะ ค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งเขาด้วยผักโขมนะคะ ด้านบน อันนี้คุณผู้ชมอาจจะเลือกคลุกคลุกไปเลยนะคะ แต่ว่าเชฟเลือกที่จะเอาไว้ตกแต่งด้านหน้านะคะ เพื่อความสวยงาม ค่ะ แล้วก็โรยงาขาวค่ะ เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมสลัดผักสุกสำหรับมื้อพิเศษนะคะ เอ่อ แล้วก็อัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้จากที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ